สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็ได้มีลูกศิษย์เนาะครับเนาะลูกศิษย์ของผมเอามีดมาให้แต่งครับ โอ้ลูกศิษย์ก็ฝึกมาสอนมาห้าปีหกปีครับยังบ่เป็นอยู่ครับเบิ่งเนี่ยมีดเพิ่นเบิ่งพุงนะครับเบิ่งพุงเบิ่งปีกแหว่งเลยบัดนี้เพิ่นก็ว่ามาใช้บริการอาจารย์ให้อาจารย์แต่งมีดให้โอ้มันก็สิใช้เวลาเฮิงอยู่แล้วครับเบิ่งเนี่ยโกนกึกปึงอยู่ครับปีกเพิ่นก็ดีเอาบัดนี้ครับก็สิมาสอนวิธีการแต่งมีดอีกอีกมื้อหนึ่งครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งครับเราก็จะต้องมีหินนะครับเนาะมีหินหยาบนี่ครับ วิธีแต่งมีดครับ วิธีแต่งมีดเฮาคือจะต้องตั้งมีดลงไปครับ ตั้งมีดลงไปจึ๊กแล้วก็จะตัดแบบนี้เลยครับ ตัดแบบตรงๆลงไป ปีกทั้งปีกทั้งพุงคือตัดลงไปเลยครับ แต่มื้อนี้จะได้ตัดทั้งปีกตัดทั้งเดือยใช้เวลากันอยู่ครับกะเทคนิคกะตัดมันลงซะก่อนนะครับเนาะมาเบิ่งนำกันเลยครับ ครับเอากะมาเบิ่งครับอันดับแรกก็ตั้งมีดลงไปเลยครับ ตั้งมีดลงไปตรงๆพร้อมกับหินประกบลงไปเลยครับหินเราประกบลงไปตรงๆเลยครับปักนี่ครับนี่เป็นการหลบคมหลบคมลงไปซะก่อนเป็นการหลบคมลงไปจนว่าเฮาสิพอใจทั้งคมทั้งพุงและก็ปีกนะครับ ปีกคือกันปักตั้งมีดลงไป ตรงๆเลยหลบเลยครับหลบคมเลยคมสุดแรงมีคมสุดแรงเกิดเลยนี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับตั้งลงไป นะครับ เอฟ ซี กา สีใส่การแต่งอยู่ เกือบสมงหมดแล้วครับ ครับ หลังจากได้ ตัดปีกตัดพุง ประมาณสิบห้านาทีก็ พอใส่ได้เนาะครับเนาะ บัดนี้ก็มาเบิ่งวิธี ตัดเดือยบัดนี้ครับ เดือยแหลมๆนี่บ่เอาครับ สิตัดเดือยให้เป็นเม็ดข้าวโพดหรือว่าให้เป็นทรงกับเล็บของเฮาครับเนาะ กับวิธีตัดเดือย ก็คือเก่าครับ ตั้งมีดลงมาเลยครับ ตั้งมีดลงมาเขาก็ ตัดลงไปตรงๆนี่นะครับเดือยก็ ตัดมันเลยครับ ก็ตัดแบบนี้นะครับ เขาจะต้องตัดลงไป จนในรูปทรงเขาจังสิมาไล่ให้มันบางอีกเนาะครับเนาะ ไล่ให้มันบาง นี่ตัดซะก่อนครับ อ่าครับ รูปทรงของเดือยก็มาแล้ว นี่ครับ เอฟ ซี รูปทรงของเดือยก็มาแล้วครับ บัดนี้กะ เฮาก็สิมาไล่นะครับเนาะ ไล่ให้มันบางครับ ไล่ทั้งพุงไล่ทั้งปีกไล่ทั้งเดือยเลยครับ ครับเดี๋ยวผม เอฟ ซี กลับมาเบิ่งนำกันครับ การไล่ให้บางคือการ ผลลัพธ์ลักษณะทั่วไปของเฮาเลยนะครับ หลัก ลับมีดตามปกติ นี่ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ ต้องใส่เวลาอีกจัก สิบห้าหรือยี่สิบนาทีครับเนาะ ทั้งพุงทั้งปีกไล่ครับ ตอนตั้งเขาตัด เขาตั้งมีดนะครับเนาะ เวลาเอาสิไล่ให้บางเขาก็นอนมีดไปนี่ครับ ตอนเขาตัดปีกตัดพุงมาลงก็ตั้งมีดจังซี่ เวลาสิไล่ให้บางเขาก็นอนมีดไปสิครับ นอนมีดไปข้างหน้าก็ไล่ เพื่อจะให้มีดมันบางเป็นคมครับเนาะ คันมีดเฮาบ่บางมันก็สิเฮ็ดให้ บ่เข้าเนาะครับบ่คมมันสิ ต้านนะครับเนาะต้านกับหน้ายางเฮา มันสิเมื่อยครับ มันสิเมื่อยในการเวลาขีดมันสิเมื่อยครับ ครับเฮาก็ พยายามครับเนาะ ครับ พยายามไล่ลงไปครับ ทั้งปีกทั้งเดือยตอนนี้ยังหนาตึ๊ดๆเลยครับ ครับมาชมกันจังหน่อยครับสิเฮ็ดให้อีกครับ ครับผมวิธีวิธีการจะ ไล่ ล่องเดือยนะครับเนาะเฮาสิไล่ล่องเดือยนะครับ การที่จะบ่ให้เดือยเสียเฮาต้องหาเหลี่ยมครับ เหลี่ยมของหินนะครับเนาะ เฮาต้องแต่งเหลี่ยมหินให้มัน โค้งมนๆครับเป็นโค้งๆมนๆอย่าให้หินเป็นเหลี่ยมนะครับเนาะ ถ้าหินเป็นเหลี่ยมนี่คือว่า มีดเฮาสิเดือยเฮาสิเสียครับ เฮาต้อง แต่งเดือยแต่งแต่งเหลี่ยมก่อนครับ เฮาจึงมาไล่ ล่องเดือยได้ครับจังซี่ครับ เมื่อเฮา แต่ง แต่งคมหินรับมีดให้เรียบร้อยแล้วเฮาก็ ค่อยไล่ไปเลยครับครับ เดือยจังบ่เสียนะครับเนาะเดือยเฮาก็สิมนโค้งงามครับ ถ้าหินเหลี่ยมเดือยก็สิเหลี่ยมถ้าหินแหลมแป เดือยเฮาก็สิแหลมเนาะครับเนาะ ถ้าหินโค้งมนงามๆรูปเดือยก็ สิออกมาสวยโค้งมนคือกันครับ เป็นรูปเม็ดสะดีเม็ดข้าวโพด หรือว่าเป็นทรงเล็บนิ้วโป้งของเฮาครับ อ่าครับ ในเมื่อเฮา ลงหิน หยาบ หาร้อยเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะมาลงหิน หยาบหกร้อยนะครับเนาะ เพื่อจะให้มันเรียบเนียนเข้าไปอีกครับ คือจะเอาหินตัวนี้แต่ง ให้บางคือกันครับสิมาไล่ให้บางแล้วก็แต่งเดือยแต่งคม แต่งปีกครับ เอฟ ซี คือในช่วงเป็นในช่วงของการไล่มีดครับ ไล่มีดให้มันบาง มันก็สิละเอียดขึ้นนะครับเนาะ สุดท้ายเราจังมาใส่ หินตม หินตมตัวนี้นะสิเฮ็ดให้ มีดกรีดยางคมหึงครับ ถ้าใส่หินตัวนี้มันสิ บ่หึงครับ คราวเดียวก็ปู้ ไล่ทั้งปีกไล่ทั้งพุงไล่ทั้งเดือยครับ เอาจะหน่อยจะมาเบิ่งอีกครับใกล้จะแล้วแล้ว ครับ การตัดปีกตัดพุง แต่งเดือยกะ ก็ได้พอสมควรนะครับเนาะ ก็งามพอสมควรแล้วบัดนี้ก็ สิมาลงหินตมครับเพื่อความคม ทนคมนานบัดนี้ครับ หินตมก็ ต้องหาเหลี่ยมคือกันครับ ถ้าเหลี่ยมบ่สวยก็ ต้องลบเหลี่ยมซะก่อน เพราะว่า เดือยของเฮานี่มันสิ บ่ถือกันครับ หินตัวนี้เป็นซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่อย่างดีเลยหินตมนี่ คันสั่นมันสิบ่ลงร่องเดือยได้เต็มที่ครับ เราต้องแต่งให้มันมนงามซะก่อน เพราะว่าหินมันเป็นเหลี่ยมนะครับ อ่า พอใช้ได้ครับ คือว่าเขาแต่งหมองนี้เขาแต่ง หลับเดือยฝนเดือยโดยเฉพาะครับ มันจะลง ร่องได้พอดีนะครับเนาะ เอฟ ซี นี่ครับประมาณนี้ หินตมหินขี้ตมนี่จะเฮ็ดให้ คมทนคมหึงนะครับเนาะ ขีดได้หลายๆต้น อ่ะจะมาเบิ่ง ผลงานว่าจะคมส่ำใดตอนท้ายคลิปครับ ช่วงต่อไป ครับ เอฟ ซี มีดเล่มนี้เฮาก็ได้แต่งสำเร็จแล้วนะครับเนาะ บัดนี้ก็จะเช็ค ความคมให้ เอฟ ซี เบิ่งครับว่าสิคมส่ำใด โดยวิธีการเช็คก็ สิเช็คใส่ เล็บมือนี่แหละครับ ถ้ามีดคมจะต้องปักเล็บมืออยู่นะครับเนาะ ถ้ามีดบ่คมนี่ปักเล็บมือมันต้องลุยครับลุยปุ๊ดลุยปุ๊ด เอาเช็คมีดก่อนบัดนี้ อ๋อลองดูครับซี นี่ครับ เอาผมมือขึ้นมาครับ ครับ ผ่าน ปีกกระผ่านครับ เดือยกระผ่าน เอา ก็ถือว่า ดีกว่าเก่าหลายนะครับ ใส่ได้แล้ว วันนี้ก็ต้องไป รับเพิ่มเติมอีก มืออื่นมือฮื้อ หลังจากกรีดเสร็จแล้ว ให้มันบางเข้าไปอีกนะครับเนาะ คันแห้งบางแห้งคมครับ เอฟ ซี สำหรับ แต่งพุงแต่งมีดมื้อนี้ก็ ขอเป็นความรู้ครับเอาไปต่อยอดเอาไปดัดแปลงใส่ ก็ มีเทคนิคอีกหลายอย่างนะครับเนาะวิธีการแต่งเดือยแต่งพุง แต่หลายคนแตกต่างกันไปก็ เอาหลายๆคนมาร่วมกันครับ ร่วมกันใส่ ให้มันลงตัวกับตัวเฮา เอาผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่มา แต่งนะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ การแต่งมีดครับสำเร็จแล้วไปส่งผลก่อน แต่สำหรับ เอฟ ซี คนใดนะครับเนาะ อยาก รู้เรื่องเกี่ยวกับ การกรีดยางทำแผ่นยางหรือว่าการใส่ปุ๋ยหรือการแต่งกิ่ง การทำน้ำกรดนะครับ หรือว่าอยากได้ต้นกล้า ต้นยางพารา สิ่งต่างๆความรู้ต่างๆเกี่ยวกับ ยางพารานะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามเขามาได้ครับ เรื่องต่างๆการใส่ปุ๋ยการแต่งกิ่ง การกรีดการทายาทานสารเร่งเป็นอย่างไรนะครับเนาะ ก็คอมเมนต์เข้ามาครับสิตอบให้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ